สวัสดีค่ะทุกคนชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่คุณอยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขาน่ะมีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วเช่นเดียวกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วชอบในคลิปที่มาดามเปิ้ลได้แบ่งปันกับเพื่อนๆไปก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้มาดามเปิ้ลเป็นกำลังใจให้มาดามเปิ้ลด้วยนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรเช่นเดียวกันมีเพื่อนๆนะคะขอสูตรนี้กันเข้ามานะคะพอดีว่าเขาอยากจะรู้ว่าสัดส่วนมันใส่เท่าไหร่นะคะสำหรับชาเย็นนะคะชาเย็นสูตรใส่แก้วสามสิบสองออนหรือแก้วถังนี่แหละเขาทำกันยังไงนะคะไม่ยากเลยชาเย็นส่วนชาเย็นนะคะ เพื่อนๆที่เคยติดตามจะรู้ว่ามาดามเปิ้ลใช้สองตัวนี้นะคะตรามังกรบิน หนึ่งตัว ตรามืออีกหนึ่งตัวนะคะใช้สองตัวนี้ผสมกันนะคะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะถ้าเพื่อนๆมีโถชงแบบนี้ก็โอเคใส่ลงไปเลยอย่างละสามช้อนโต๊ะแล้วน้ำเต็มโถนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะชงแก้วต่อแก้วก็ใส่เข้าไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำร้อนก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะหรือสองร้อยได้สองร้อย สองร้อยมิลลิลิตร ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆช่วงหน้าร้อนแบบนี้หลายๆพื้นที่ขายดีเพื่อนๆใส่สองช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งโถได้ค่ะเอาไว้ชงได้สำหรับสองแก้วถึงสามแก้วได้นะคะสามารถทำอย่างนี้ก็ได้ดีกว่าต้องมานั่งชักชาทีละแก้วทีละแก้วชงแก้วต่อแก้วเสียเวลาช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ลูกค้าเยอะเราก็ปรับตัวเอานะคะเราปรับตัวปรับวิธีของเราเอาก็คือใช้โถชงได้ค่ะสองช้อนโต๊ะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะเมื่อกี้นี้ที่เอาให้ดูนะคะเนี่ยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ใส่น้ำร้อนลงไปสักครึ่งโถก็ได้ค่ะยังได้อยู่เทสลับไปสลับมานะคะมันจะได้ทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นชงทีได้สองแก้วสามแก้วนะคะมันได้นะคะอ่ะมาทีนี้ เราก็จะชงกันเลยสำหรับ ชานมเย็นหรือชาเย็นนี่แหละค่ะชาสีส้มนี่แหละนะใส่ใส่แก้วสามสิบสองออนซ์นะคะตักน้ำตาลขึ้นมาเลยค่ะสูตรนี้บอกไว้เลยนะคะว่าใช้สูตรเดียวกันกับถุงกระดาษได้นะคะไม่แตกต่างกันมากใช้ได้เลย สูตรแก้วสามสิบสองออนซ์กับถุงสูตรถุงกระดาษใช้ด้วยกันได้นะคะ ตักน้ำตาลขึ้นมาสองช้อนโต๊ะครึ่ง ตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะหนึ่งช้อนค่ะตักขึ้นมาแล้วสะบัดอย่างที่เคยบอกนะคะเวลามีลูกค้ามาสั่งชากาแฟอะไรก็แล้วแต่มาดามเปิ้ลจะทำโดยอัตโนมัติตักขึ้นมาสะบัดปุ๊บตักขึ้นมาสะบัดปุ๊บอย่างนี้เลยคือมันเป็นอัตโนมัติไปแล้วนะคะอ่าสองและอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอ่าตรงนี้ ขอแชร์ ไม่ได้ตั้งใจจะว่านะคะ แต่อยากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง คือวันก่อนมาดามเปิ้ลมีโอกาสได้ไปเห็นร้านหนึ่งนะคะ ไม่พาดพิงนะคะ ร้านไหนไม่ต้องรู้ เอาเป็นว่าจะมีบางอย่างที่จะเตือนเพื่อนๆ มีอยู่ร้านหนึ่งเขาขายดีมากเลยนะ ขายดีขายดีอ่าทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะเขาเป็นรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเฉยๆ แต่ทีเนี้ยมาดามเปิ้ลไปเห็นอีกทีนึงโอ้เปลี่ยนรถละ เป็นรถแบบชงบนรถแหละ food truck อ่ะเออรถ food truck เขาก็ชงลูกค้าเขาเยอะอยู่นะ ทีนี้มาดามก็เลยฉันอยากรู้จังเลยมันอร่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปซื้อมาชิม ซื้อนี่แหละชานมเย็นนี่แหละชาเย็นสีส้มนี่แหละไปซื้อมาชิม เขาก็ถามเราว่าลูกค้ากินแบบหวานมันไหมคะบอกอ๋อไม่ค่ะกินหวานปกติ <coughs> ทีเนี้ย <coughs> เขาไม่ได้ชงมีแบบนี้แบบเรานะคะ เขาก็ชงแบบใส่กระป๋องนมข้นใช่ไหมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแบบแบบสมัยแต่ก่อนอะแบบเออแบบเจ๊กแก่ๆสมัยแต่ก่อนเขาชงแบบนี้เนาะแต่เขาขายดีนะบอกไว้ก่อน แต่ทีนี้เนี่ย เขาจะบอกว่ายังไงดี พลาดนิดเดียวนิดเดียวเลยความพลาดในความหวานมันได้แล้วพลาดพลาดไปนิดเดียว ฝาดชา มันฝาดชา ฝาดจนติดลิ้นติดปากติดคอ มาดามเปิ้ลกินน้ำแก้วนั้นไม่หมดอ่ะ กินได้กินได้แค่ขนาดกินด้วยกันกับฝามีนะกินด้วยกันกับฝาแล้วมี ยังน้ำยังเหลือประมาณนี้เลยอ่ะ เพราะอะไรฝาดชา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาดามเปิ้ลจะเอามาพูดจะเอามาสื่อให้เพื่อนๆฟังตรงนี้คือไม่ไม่มีการดราม่าใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ไปว่าให้เขาว่าแหวะชงก็ไม่อร่อยแม่งขายดีได้ไงโนค่ะไม่ใช่ตรงนั้นสาระสำคัญอยู่ที่มาดามเปิ้ลจะเตือนเพื่อนๆว่าถ้าคุณใส่ความหวานไม่ถึงฝาดชานะคะบอกหลายรอบหลายคลิปแล้วความหวานคุณต้องใส่ให้ถึงหลายๆคนตกม้าตายตรงนี้ด้วยเพราะอะไรคุณไม่กินหวานพอคุณไม่กินหวานคุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยเยอะไปจังเลยลดลงหน่อยก็แล้วกันสุดท้ายเป็นไงลูกค้ากินฝาดชา เห็นไหม เออเพราะความที่คุณกินไม่หวานไงมาดามเปิ้ลบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณอย่าเอาความรู้สึกของคุณใส่ลงไปในแก้วลูกค้าคุณกินไม่หวานคุณบอกว่าแบบนี้อร่อยแต่ลูกค้ากินไม่อร่อย อร่อยคุณแต่ไม่อร่อยเขาอร่อยเขาแต่ไม่อร่อยเรา ทำยังไงทีนี้เพราะฉะนั้นทำตามสูตรก่อนสูตรทุกสูตรที่คุณได้มาน่ะเออสูตรอะไรก็แล้วแต่สูตรตามช่องไหนที่คุณดูมาคุณทำตามสูตรไปก่อนนะคะแล้วสังเกตดูพฤติกรรมลูกค้าเราเขาชอบแบบไหนเขาชอบหวานกว่านี้ไหมอย่างที่มาดามเปิ้ลบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าสูตรทุกสูตรมันอาจจะหวานไปสำหรับเขาก็ได้สูตรทุกสูตรที่คุณทำมันอาจจะจืดไปสำหรับเขาก็ได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันแต่อันนี้ที่มาดามเปิ้ลชิมไม่เกี่ยวกับหวานไม่หวานแต่มันเกี่ยวกับความฝาดของชา ฝาดมากฝาดติดลิ้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาดามเปิ้ลจะเอามาสื่อสารไม่ใช่การดราม่าว่าให้ใครแต่สื่อสารให้เพื่อนๆรู้ว่าถ้าคุณใส่น้ำตาลไม่ถึงฝาดค่ะ โอเคนะสองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำร้อนลงไปที่สองร้อยมิลลิลิตรค่ะใส่น้ำร้อนลงไปสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำตาลไม่ถึงใส่ความหวานไม่ถึงฝาดนะคะบอกเลย ก้มลงมา อืม คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย หรือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันฝาดเพราะอะไรการผสมชา การผสมชาที่ อาจจะยังไม่ได้สัดส่วนหรืออาจจะใช้ชาตัวเดียวก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่มาดามเปิ้ลเคยเน้นย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่าวัตถุดิบสำคัญที่สุดนะมันฟาดกันตรงนี้แหละทำไมบางร้านขายดีทำไมบางร้านขายไม่ดีเขาฟาดกันที่วัตถุดิบ รู้ไว้ซะ วัตถุดิบต่างกันรสชาติต่างกันคุณใส่น้ำตาลเท่ามาดามเปิ้ลก็ช่างแต่คุณใช้วัตถุดิบตัวไหนอยู่ รสชาติต่างนะ ใส่ นมข้นลงไปเต็มแก้วเป๊กเนี่ยแก้วเป๊กนี้มาดามเปิ้ลใช้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร คุณใส่ลงไปให้เต็มแก้วนี้แหละ ใช้ใช้ได้ทั้งสูตรถุงกระดาษด้วยนะใส่ลงไปเลย อ่ะมาทีนี้นมข้นจืดใส่เต็มแก้วเป๊กนี้เหมือนกันเคยบอกแล้วนะใส่นมข้นเท่าไหนใส่นมจืดเท่านั้น ใส่ลงไป มันก็เต็มพอดีเห็นไหม อ่า ทีนี้เราก็เตรียมเสิร์ฟเลย สำหรับ แก้วสามสิบสองออนซ์นะคะตักน้ำแข็งพูนๆแก้วหน่อยนะเดี๋ยวสายฉันเนี่ยมันจะไปรั้งกับแก้วอะไรไหม ยิ่งจะซุ่มซ่ามอยู่ไหมคุณเอ้ย ตักน้ำแข็งเต็มแก้วเลย พร้อมเสิร์ฟ อ่ะมา จะไม่มีทางได้เห็นมาดามเปิ้ลทำคลิปไปกินร้านนั้นร้านนี้แล้วก็มาบอกว่าไม่อร่อยอย่างนี้โนนะคะไม่ทำนะคะจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดไม่ใช่นิสัยไม่เอาแต่อาจจะมีบางอย่างที่ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้ว่าเฮ้ยเพื่อนๆถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะประมาณนี้จะไม่มีอ่ะที่มาบอกร้านนี้ไม่เห็นอร่อยเลยโนค่ะไม่มีทางอ้าวเสร็จเนี่ย ชิมซิ ใส่ความหวานไม่ถึงมันไม่ได้จริงๆชาเนี่ยบอกไว้เลยชาเนี่ยตัวฝาดเลย อืม เห็นไหม มันจะไม่มีความฝาดที่ลิ้นเราและที่คอที่ปากเลยเนี่ยมันมันคนละอย่างกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว จำไว้เลยการชงชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาที่ไม่ใส่นมอ่ะพวกชาดำชามะนาวทั้งหลายอ่ะ คุณใส่น้ำตาลไม่ถึงอ่ะฝาดชาแน่นอนบอกได้เลยนะคะยังไงยังไงคุณก็ต้องใส่น้ำตาลให้ถึงอย่าคิดแทนลูกค้าอย่าเอาความรู้สึกคุณไปใส่ในแก้วลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆคิดด้วยให้ระมัดระวังกันนิดนึงใส่ความหวานให้มันถึงด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้แบ่งปันเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ